อืมวันนี้มาดูงานครับ อยู่ใน น่าจะเป็นภูเขา ป่า มากรีดยาง รับงานกรีดยางครับ ป่าเนี่ย มีนา ก็ อันนี้เป็นสระ บ่อน้ำ ภูเขาน้ำไหลลงมามากักน้ำไว้ตรงนี้ อันนี้ก็สูบน้ำนะครับ นะเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดู ผมกรีดมากรีดยางเนี่ยอยู่ป่าเนี่ยอยู่ดง ดง นี่เขื่อนแห้งหมดเลยน้ำ ฝนไม่ตก เดี๋ยว นี่ก็ปาล์ม เดี๋ยวมาดู ว่าผม มากรีดยางป่าเนี่ยมันจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวถ่ายไปให้ดูมีปลาเยอะไหม ถ้ามีเยอะเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดู ครับ สวัสดีครับ